สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มีไม้ป้าย ไม้ด่าง ไม้กัดสี แล้วก็ไม้เก่าเลี้ยงนอกตู้นะคะ มาแบ่งปันนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นกระถาง 5 กระถาง 6 นะคะ กระถาง 4 ก็จะมีอยู่ไม่เยอะเนาะ ค่าจัดส่งแบบโอนมะเหมา 50 บาท แบบเก็บปลายทางมะเหมา 70 บาทนะคะ ปูลงคลิปวันที่ 8 กรกฎานะคะ จะเป็นรอบจัดส่งวันที่ 10 กรกฎานะคะ ก็คือวันจันทร์เนาะ ก่อนรับชมคลิปปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์คลิปให้ปูด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นและการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปของปูนะคะ เรามาดูตัวที่ 1 นะคะ ตัวที่ 1 จะเป็นชายชนนะคะ นี่นะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลยอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ กระถางที่ 1 ปูให้ที่ 150 บาทนะคะ150 บาทนะคะ กระถางที่ 1 กระถางที่ 2 นี่นะคะ แป๊ดๆอย่างนี้เลย กระถาง 5.5 นะคะ กระถางที่ 2 กระถางที่ 3 จะอยู่ในกระถาง 5 นิ้วนะคะ นี่ 150 บาทนะคะ ชายชน ต้นต่อไปจะเป็นพรหมพิมานนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ ป้ายสวยๆแบบนี้เลย 150 บาทนะคะ พรหมพิมาน ต้นต่อไปจะเป็นกระบี่นายร้อยนะคะ จะอยู่ในกระถาง 5 นิ้วเนาะ ปูแบ่งให้ที่ 150 บาทนะคะ กระถางที่ 1 นี่นะคะ กระบี่นายร้อย กระถางที่ 2 150 บาทนะคะ กระบี่นายร้อย อยู่ในกระถาง 5 นิ้ว ต้นต่อไปจะเป็นเทพสายรุ้งแผงนะคะ ตัวนี้จะเป็นไม้แยกหน่อนะคะ มีลูกมาแล้วนะคะ นี่ เทพสายรุ้งแผงนะคะ ดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยเนาะ เขาจะเป็นด่างขาวด่างเหลืองนะคะ แบ่งไปเลี้ยงดูเล่นเนาะ ปูแบ่งให้ที่ 180 บาทนะคะ แต่ว่าแม่เขาอ่ะจ่ายลูกมาคือชิ้นผ่าคือด่างสวยมาก นี่นะคะ เอาไว้ไปทำแม่พันธุ์นะคะ อยู่ในกระถาง 5 นิ้วนะคะ 180 บาทนะคะ เทพสายรุ้งแผงนะคะ ต้นต่อไปจะเป็นมณีล้อมเพชรแผงนะคะ อยู่ในกระถาง 5 นิ้วเนาะ นี่นะคะ ดูหลอดใหม่ นี่นะคะ 350 บาทนะคะ ปูมีมาแบ่ง 1 กระถางนะคะ 350 บาทนะคะ มณีล้อมเพชรแผงนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น เวทมรกตนะคะ เวทมรกตอยู่ในกระถาง 5.5 มี2ต้นในกระถางนะคะ ดูความด่าง2ต้นในกระถางนะคะ ตอนส่งใบนี้อาจจะช้ำนะคะ ปูจะได้ตัดออกเนาะ แจ้งไว้ก่อน ปูแบ่งให้ที่250 บาทนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ ด่างทั้งคู่เนาะ เวทมรกตนะคะ เวทมรกต250 บาท ต้นต่อไปจะเป็นปุโสมนะคะ ปุโสม หลอดใหม่กำลังจะมานะคะ อยู่ในกระถาง5นิ้ว นี่นะคะ เป็นไม้แยกหน่อนะคะ ต้นนี้ปูแบ่งให้ที่220 บาทนะคะ กระถางใหญ่นี่นะคะ220ส่วนกระถางเล็ก กระถาง4 กระถางที่1นี้150 บาทนะคะ150 บาท กระถางที่2นี่นะคะ ใบใหม่ กระถาง4นิ้วนะคะ150 บาท กระถาง5นิ้ว220นะคะ ต้นต่อไปจะเป็น สีพนมมาศนะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ เป็นไซส์เอาไปตั้งแม่ได้เลยเนาะ ดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยนะคะ ไม้ด่างนะคะ ใครยังไม่มีเก็บได้เก็บเนาะ ราคานี้ปูกระถาง 5.5 ปูให้ที่290นะคะ ส่วนกระถาง4ปูให้ที่150 บาทนะคะ กระถาง4นิ้วสีพนมมาศนะคะปูให้ที่150นะคะ กระถาง 5.5 29 กระถาง4 150นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นหนุมานผสานกายนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ ดูใบใหม่นะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะ หนุมานผสานกายนะคะ ไซส์นี้ก็คือ ตั้งแม่ได้เลยเนาะ อีกสักเดือน2เดือนค่อยอัพขึ้นกระถางใหญ่นะคะ ไม่ต้องเปลี่ยนดินนะคะ ปูให้ที่380 บาทนะคะหนุมานผสานกายนะคะ นี่ ต้นโตแล้วเนาะ หนุมานผสานกายนะคะ380 บาท ต้นต่อไปจะเป็นสาวนครชัยศรีนะคะ นี่ ด่างสวยๆเลยอยู่ในกระถาง 5.5 หลอดใหม่มาแล้วนะคะ ปูให้ที่200 บาทนะคะ สาวนครชัยศรีนะคะ กระถาง 5.5 นะคะ200 บาทนะคะ นี่นะคะ ความด่างเขา มีมาแบ่ง1กระถางนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น คุ้มทรัพย์ด่างนะคะ คุ้มทรัพย์ด่าง อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ ใครยังไม่มีเนาะ แต่ก่อนราคาก็สูงอยู่นะคะ นี่นะคะ ปูแบ่งให้ที่250 บาทนะคะ คุ้มทรัพย์ด่างนะคะ คุ้มทรัพย์ด่างเนาะ นี่นะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ250 บาท ต้นต่อไปจะเป็นณเมืองจันทร์นะคะ อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะกระถางที่1เริ่มกัดสีแล้วนะคะเป็นไม้กัดสีนะคะณเมืองจันทร์ดูต้นแม่ได้เลยเนาะนี่นะคะ กระถางที่1 200 บาทนะคะกระถางที่1กระถางที่2นะคะเริ่มกัดสีแล้วเนาะอยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ กระถางละ200 บาทนะคะณเมืองจันทร์นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะอยู่ในกระถาง6นะคะมี2ต้นในกระถางปูทำเป็นฟอร์มกอให้แล้วนะคะ นี่นะคะ กระถางละ170 บาทนะคะกระถางที่1จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะนี่มี2ต้นในกระถาง กระถางที่2อยู่ในกระถาง6นิ้วเหมือนกันนะคะ ใครอยู่จังหวัดประจวบหรือสะสมตับจังหวัดนะคะ170 บาทนะคะ จังหวัดประจวบ ต้นต่อไปจะเป็นโจโฉนะคะ โจโฉอยู่ในกระถาง 5.5 มี2ต้นในกระถางนะคะ150 บาทนะคะโจโฉ นี่นะคะโจโฉ150 บาท ต้นต่อไปจะเป็น นางสุชาดานะคะนางสุชาดาอยู่ในกระถาง 5.5 มี2ต้นในกระถางนะคะ170 บาทนะคะนางสุชาดานะคะนี่ ต้นต่อไปจะเป็นตะวันชิงภพนะคะอยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ โตแล้วนะคะมี3ต้นในกระถางเลยนะคะ ใครอยากเอาไปทำเป็นฟอร์มกอนะคะเอาไปขึ้นกระถางใหญ่ได้เลยนะคะนี่นะคะปูให้ที่180 บาทนะคะ ตะวันชิงภพนะคะหน้าดุดุต้นโตๆแล้วนะคะอยู่ในกระถาง6เนาะ180 บาท ต้นต่อไปจะเป็นสีบุรีรัมย์นะคะบอนเก่าเนาะเป็นฟอร์มกออยู่ในกระถาง6มี กี่ต้น 3-4 ต้นนะคะนี่อยู่ในกระถาง6นะคะ สีบุรีรัมย์นี่นะคะ ปูให้ที่200 บาทนะคะสีบุรีรัมย์นะคะมี1กระถางเนาะ ต้นต่อไปจะเป็น1ตะวันพันดาวนะคะมี2หน้าวันนี้ อันนี้หน้าปกติเนาะอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ นี่นะคะ หน้าปกติดูตัวอย่างต้นแม่ได้เลยอยู่ในกระถาง5นิ้วนะคะ180 บาทนะคะ นี่นะคะกระถางที่1เป็นหน้าปกตินะคะอยู่ในกระถาง5นิ้ว180 บาท1ตะวันพันดาว กระถางที่2จะเป็นกระถาง6นะคะ จะเป็นหน้าเขียวหน้านี้นะคะ นี่มี3ต้นในกระถางนะคะ3ต้นในกระถาง ปูให้ที่200บาทนะคะ มี3ต้นในกระถางเลยนะคะ200บาทนะคะ กระถางที่1เนี่ย180กระถางที่2เนี่ยมี3ต้นในกระถาง200บาทนะคะ1ตะวันพันดาว ต้นต่อไปจะเป็นหนุมานหักดาน อยู่ในกระถาง 5.5 นะคะ มี2ต้นในกระถางต้นโตแล้วนะคะ นี่ นะคะหนุมานหักดาน180บาทนะคะ ใครสะสมหนุมานนะคะ นี่ต้นโตมากเลย180ต้นต่อไปจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์มี3ต้นในกระถางนะคะ3ต้นในกระถาง170บาทนะคะ นี่ต้นโตแล้ว เอาไปอัพขึ้นกระถาง10 12ได้เลยเนาะนี่นะคะ กุมภาพันธ์มี3ต้นเป็นฟอร์มกอนะคะ170บาท ต้นต่อไปจะเป็นลูกไม้เมล็ดนะคะ ลูกไม้เมล็ด มี2กระถาง แม่เขาจะเป็นธาตุบางแก้วพ่อเขาจะเป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่1นี้ ปูให้ที่180บาทนะคะ กระถางที่1นี่นะคะ เอาไปลุ้นดูฟอร์มนะคะ หรืออยาก เอาเมล็ดไว้ผสมนะคะ นี่กระถางที่1กระถางที่2พ่อแม่เดียวกันนะคะ จะเป็นหน้านี้ปูให้ที่150นะคะ กระถางที่2อยู่ในกระถาง6นิ้วเหมือนกันนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็นหน้าธาตุเลยนะคะ180บาท แล้วก็150บาทนะคะ ต่อไปเดี๋ยวปูจะพาไปดูไม้เก่าเลี้ยงนอกตู้นะคะ ต้นต่อไปจะเป็นหงดารุณนะคะ หงดารุณตัวนี้ไม่ใช่ไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ ปูเอามาโชว์พร้อมต้นแม่เขาเนาะ อยู่ในกระถาง6นะคะ กระถางละ200บาทนะคะ นี่กระถางที่1หน้าเริ่มมาแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง6นิ้วนะคะ มี2ต้นในกระถางนะคะ กระถางละ200บาท กระถางที่1กระถางที่2นะคะ นี่นะคะ หงดารุณ ตัวนี้จะเป็นต้นแม่ที่ปูเลี้ยงไว้นอกตู้นะคะ นี่นะคะ คือเลี้ยงเข้าเป็นฟอร์มกอจะสวยมากเลยนะคะนี่หงดารุณ กระถางที่1กระถางที่2นะคะ กระถางละ200บาทนะคะ ตัวต่อไปจะเป็น เพชรพันล้านเนาะ ฟอร์มกออยู่ในกระถาง6นะคะ เป็นไม้เลี้ยงนอกตู้เนาะ กระถางที่1มีประมาณ 6-7 ต้นเลยนะคะ อันนี้นับคร่าวๆเนาะ นี่นะคะ กระถางที่1ปูให้ที่กระถางละ200บาทนะคะสำหรับใครที่ชอบบอนเก่า เลี้ยงนอกตู้นะคะ นี่ เพชรพันล้านกระถางที่1 กระถางที่2ตัวนี้จะมีประมาณ 5-6 ต้นนะคะ แต่หน้าเริ่มกัดมาหมดละ นี่นะคะ กระถางละ200 บาท ปูแบ่งให้ที่2กระถางนะคะ กระถางที่1แล้วก็กระถางที่2นะคะ200 บาทเพชรพันล้าน ต้นต่อไปจะเป็น ไก่ราชาวดีนะคะ อยู่ในกระถาง6กระถางนี้มีประมาณ4ต้นเนาะ150 บาทนะคะ เลี้ยงนอกตู้ก็จะใบก็จะมีตำหนินิดๆนะคะ เพราะเขาอยู่นอกตู้เนาะกระถางที่1กระถางที่2มีอยู่5ต้นนะคะ ไก่ราชาวดีนะคะ กระถางที่2 150 บาทนะคะ ต้นต่อไปจะเป็น ริมขอบฟ้านะคะนี่ริมขอบฟ้าด่างนะคะ ใบใหม่ไม่แน่ใจนะคะ ไม้เลี้ยงนอกตู้เนาะนี่นะคะ เหมือนปูเห็นหัวเข้ามาแล้วประมาณนี้ ริมขอบฟ้าเป็นไม้ด่างนะคะ แล้วก็อยู่นอกตู้เนาะนี่นะคะ ปูแบ่งให้ที่250 บาทนะคะ ริมขอบฟ้านะคะ มีต้นเดียวเนาะ นี่นะคะ ใครอยากเอาไปเลี้ยงแบบนอกตู้นะคะ ไม้ด่างเนาะ250 บาทนะคะ สำหรับวันนี้ปุ๊กก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ปูฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ